ก็วันนี้ก็ว่างเว้นจากการทำเพลงให้พวกเราฟังก็ จะมารีวิวเรื่องของ ปากกา iPad นะครับ ก็พอดีได้ซื้อ iPad มา เครื่องใหม่มาเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ตอนไปที่ร้าน ได้สอบถามราคาของ ปากกา iPad ของแท้ที่ศูนย์ของ iStudio นะครับ ก็ปรากฏว่า ราคานั้นเกือบ สามพัน บาทนะครับ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาท ซึ่ง ที่แรกผมก็ว่าจะเอาแหละ แต่คิดว่า มันน่าจะมีขายซึ่งเป็นของ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ และน่าจะใช้งานได้ดี ราคาน่าจะไม่แพง ก็เลยตัดสินใจไปดูในร้านค้าออนไลน์นะครับ ก็ ไปเจออยู่ตัวหนึ่งนะครับ ราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ รวมส่งไม่ถึง สามร้อย ก็เป็นของงานจีนนะครับ Made in China Stylus Pen ก็ไปเจอช่วง flash sale นะครับ ก็จะมาในรูปของกล่องแบบนี้เป็นกล่องใสนะครับ อันนี้ก็ ใส่ปากกา ตรงนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของแถม ของแถมก็จะมี หัว หัวอย่างเงี้ย หัวปากกานะครับ หัวปากกาทั้งหมด สามชิ้น แล้วก็ เป็น ซิลิโคนสำหรับใส่ตรงปลายปากกานะครับ เพื่อป้องกันการเป็นริ้วรอยนะครับ ให้มาอีกสามชิ้น แล้วก็ จุก ปิดที่ชาร์จนะครับ หนึ่งชิ้น เขาบอกว่านะครับ ปากกาเนี้ย ทำจากอลูมิเนียม ก็ มันเป็นสีขาวนะครับ ผมเลือกสีขาวมา ก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า แต่ก็น้ำหนักก็พอได้อยู่ ส่วนจะเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่าก็ต้องรอรอให้สีมันลอกนะครับ วิธีใช้งานนะครับ มันก็จะมีจุก ตรงปลายเนี่ย ต้องแตะนะครับ แตะเพื่อให้ไฟมันขึ้นเป็น สีม่วงๆนี้ฟ้าๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าแตะอีกทีมันก็จะปิด ถ้าแตะนี้มันก็จะเปิดนะครับ ถ้าใช้งาน ถ้าเราไม่ ไม่เปิดไม่แตะไม่เปิด มันก็จะใช้งานไม่ได้ ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะบ้านผมอยู่ติด ถนน ขออภัยพวกเรา ส่วนที่ชาร์จนะครับ ก็จะอยู่ตรงเป็นจุกเนี่ยนะครับ จุก จุกขาวๆเนี่ย เราก็แกะออกนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี น่าจะเป็น Type C นะครับ เสียบชาร์จ เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ ปลายปากกา สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หมุนเปลี่ยนได้ ด้านในก็จะเป็น แท่งทองเหลืองสำหรับ ประจุเหนือนำประจุไฟฟ้าครับ ผมไม่มั่นใจ ในการใช้งาน นะ ราคาก็เกือบสามร้อยนะครับ การใช้งานก็ ใช้ได้ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองใช้งานกับ iPad นะครับ ว่าจะใช้งานเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดเครื่องที่ iPad แล้วนะครับ ส่วนจุกยางที่เขาแถมมานะครับ ผมก็ใส่ไว้ที่ปลายปากกา ป้องกันการเป็นริ้วรอยที่จอ iPad แม้ว่าผมจะติดฟิล์มแล้วแต่ก็ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ก่อนใช้ อย่าลืมแตะที่ตรงหัวเครื่องนะครับ นะไฟสีฟ้าขึ้น ก็แสดงว่าเครื่องทำงานได้แล้วนะ ก็ สามารถจิ้มไปจิ้มมาได้ปกติแต่ทีเนี้ย เวลาใช้งานนะครับ iPad นี้มันปากกานี้มันใช้อยู่สองแบบนะครับ นะหลักๆสองแบบแล้วก็สามารถเขียนหนังสือ โน้ตได้ด้วยนะครับ การ ผมเริ่มที่ เปิดไฟล์ โอ้โทษทียังไม่ได้เชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ครับตอนนี้ก็ แชร์อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีใช้งานของปากกา นะครับปากกา iPad ตัวนี้ในราคาสามร้อยกว่าบาทเนี่ยสองร้อยกว่าบาทสามร้อยเนี่ยนะครับ ก็ นอกจากจะทำการแคปหน้าจอได้แล้วก็ทำการ เขียนโน้ตลงในกระดาษที่เราแคปนะครับในแผ่นหน้าที่เราแคปวิธีใช้นะครับ ก็ลากจากด้านล่างซ้ายขึ้นมาด้านบน นะครับ เป็นการแคปหน้าจอนะครับแล้วทีเนี้ย เราจะใช้งานยังไง สมมติว่าเขาส่งงานมาให้เรานะครับเราก็อยากจะแก้ไขเราก็เขียน ครับอันนี้เป็นสีขาวเดี๋ยวแก้ไขก่อน เอ่อเป็นสีแดง นะครับ ใช้ปากกาตัวนี้แล้วกัน นะครับ แล้วเราก็บอกว่าเขียนหน่อย แก้ไข หรือจะสั่งงาน นะครับ เขียนลงไปเลยเขียนอะไรก็ได้นะครับจะแก้ไขอะไรเราเราก็ สั่งเขาหลังจากที่เขาส่งเอกสารมาแล้วก็ ทำการส่งเอกสารนะครับ เนี่ยจะส่งทางอีเมลส่งทางข้อความ หรือส่งทางไลน์อะไรก็แล้วแต่ให้เขานำไปกับ ปรับปรุงแก้ไขนะครับก็ เป็นวิธีการใช้งานนะครับ ของปากกาตัวนี้ ผมลบทิ้ง นะครับ สองนะครับ การ บันทึกโน้ตนะครับ ลากจากหน้าจอด้านขวาด้านล่างนะครับ นี่ มันก็จะเป็น กระดานขึ้นมาให้สำหรับเราทำการเขียนโน้ตนะครับ ใช้ปากกา ปากกาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้ามีตัวอักษร A ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเขียนด้วยลายมือมันก็จะ แปลงเป็นภาษาเขียนเป็นภาษาไทยให้เราง่ายๆนะครับ แต่ถ้าใช้ภาษาพวกนี้ปากกาพวกนี้ เขียนด้วยลายมือแบบไหนมันก็จะ เป็นแบบนั้นนะครับยกตัวอย่าง ใช้ตัวนี้ก่อน ผมเขียนคำว่าสบาย นะโน้ตย่อคำว่าสบาย ถ้า อ่านง่ายก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าลายมืออย่างนี้ก็อ่านยากหน่อยแต่ถ้าเราใช้ ที่มีตัว A นะครับ ลองเขียนดูสบายเหมือนกัน เห็นไหมครับ มันก็จะปรับมาเป็น ตัวหนังสือเป็นฟอนต์สวยๆให้เรา อ่ะสบายมาก นะครับ ก็จะ มาเขียนต่อกันเลย นะครับ เสร็จแล้ว เราก็เก็บโน้ตไว้นะครับ เก็บโน้ตไว้ใช้งานว่าเราโน้ตอะไรบ้างเวลาเรามีเหตุฉุกเฉินนะครับ นี่ก็เป็น ข้อดีของการใช้ปากกานะครับ อีกอันนึง นะ ก็สามารถที่จะ เขียน ในช่องของ ยู อาร์ แอล นี้ได้เลยว่าเราจะต้องการค้นหาอะไรนะครับเราก็เขียนเข้าไปได้เลย ถูกไหมเนี่ยผมทำสยามสปอร์ต สยามสปอร์ต นะครับ หรือจะเขียนลบลบใหม่ก็ได้นะครับ S I A M S P O R T อ้าวไปเสร็จแล้วมันได้ไหมเนี่ยสยามสปอร์ต มันก็จะ ค้นหา นะครับค้นหาให้เรานะครับ ก็สามารถเขียนที่ช่อง ยู อาร์ แอล ได้เลยนะครับ ก็ นี่คือประโยชน์ของปากกา iPad นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อ ในราคา สามพัน นะครับ เราซื้อเพียงไม่เกินสามร้อยก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วที่เก็บปากกาก็ เก็บไว้ในกล่องก็ได้นะครับหรือจะเก็บไว้ที่ เคส iPad ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น iPad สิบ นะครับ เวลาจะเลิกใช้งานก็ แตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟก็จะดับไป นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ จบการรีวิวปากกา iPad ที่มีราคาถูกในครั้งนี้นะครับ สำหรับ ท่านที่สนใจในการที่จะ ซื้อหามาใช้นะครับ ผมก็จะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ ไว้ ด้านล่างคลิปนะครับ เรา ถ้าสนใจก็คลิกเข้าไปดูได้ ก็จะมีหลายราคานะครับ ก็แนะนำว่าให้อ่านคอมเมนต์ของ คนซื้อไว้เยอะๆว่า เขาคอมเมนต์ว่าไง ถ้าดีก็ซื้อนะครับ ถ้าเขาคอมเมนต์ไม่ดีเราก็ไปซื้อเจ้าอื่นนะ ราคาก็ไม่แพงหรอกครับ ร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะ ยังไงก็ไม่ถึง เกือบ สามพัน เหมือนเหมือนของ ในศูนย์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ